ไม่อยากสมองเสื่อมไวเข้าใจเรื่องนี้เลยครับ เพื่อนผมเนี่ยเขากำลังจะเดินทางไปอเมริกาไปเยี่ยมญาติท่านหนึ่งนะครับที่เขากำลังจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเป็นโรคสมองเสื่อมที่ค่อนข้างพัฒนาเร็วนะครับผมก็บอกว่าช่วงนี้เป็น Covid ไปแล้วจะอันตรายไหมนะครับก็เป็นห่วงเขาเขาบอกว่าต้องรีบไปเพราะว่าตอนนี้เริ่มจะจำคนรอบข้างไม่ได้แล้วในขณะที่ปีก่อนเนี่ยยังโทรศัพท์คุยกันเลยแต่ปีนี้จำคนรอบข้างไม่ได้นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเนี่ยแหละคือข้อสำคัญของอัลไซเมอร์เลยคนแก่ส่วนใหญ่เขาก็หลงหลงลืมลืมเป็นเรื่องปกติแต่อัลไซเมอร์เนี่ยจะหลงลืมเร็วมากเลยปีแล้วกับปีนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเขาบอกว่าถ้าเขาไปรอปีหน้าจน Covid หายไปเนี่ยเขาอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าญาติฝั่งนั้นก็อาจจะจำเขาไม่ได้แล้วนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าอัลไซเมอร์เป็นอะไรที่นะครับลดความเสี่ยงไม่ได้ผมบอกไม่ใช่หรอกถ้าเราเข้าใจก่อนครับข้อที่1เลยอัลไซเมอร์เนี่ยส่วนหนึ่งมันเกิดจากการที่มีโปรตีนบางอย่างค้างอยู่ในสมองนะครับซึ่งมันเป็นโปรตีนที่เกิดจากคนที่กินคาร์โบไฮเดรตเกินความจำเป็นมานานๆแล้วทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ยอมย่อยโปรตีนเหล่านั้นดังนั้นเทคนิคง่ายๆคือการที่เรานะครับแต่ละวันกินอาหารเร็วหน่อยครับอย่างเช่นปกติเรากินอาหาร3 ทุ่มเงี้ยครับแล้วเราก็นอนเราลองกินอาหารสัก 5-6 โมงเย็นแล้วมีเวลานะครับที่ท้องว่างตั้งแต่6 โมงเย็นจนกระทั่งถึง6 โมงเช้าประมาณวันละ12 ชั่วโมงสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายก็จะใช้พลังงานจนหมดแล้วก็ไปดึงโปรตีนเหล่านี้มาใช้เป็นพลังงานด้วยทำให้โปรตีนข้างในสมองเนี่ยลดจำนวนลงบางส่วนซึ่งโปรตีนชนิดนี้ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันมันจะลดจำนวนลงเมื่อเรานะครับมีช่วงที่เราท้องว่างแต่ละวันหรือที่เราเรียกว่า fasting นั่นเองแค่นี้ก็ช่วยลดโปรตีนสมองบางส่วนที่อาจจะกระตุ้นให้เกิดอัลไซเมอร์และข้อที่2ก็คือเราอาจจะรับประทานสารอาหารที่ช่วยบำรุงสมองบ้างอย่างเช่นใบแปะก๊วยน้ำมันปลาแซลมอนแต่2อย่างนี้ผมแนะนำว่าก่อนผ่าตัดควรหยุดอย่างน้อย 1-3 เดือนนะเพราะว่าจะมีน้อยคนไม่เยอะหรอกอาจจะเป็นแบบน้อยกว่า 1% ก็ได้ที่กินนะให้เลือดออกง่ายหยุดยากแต่อย่างที่บอกครับมันพบน้อยมากดังนั้นผมก็ให้คำแนะนำง่ายๆว่าก่อนผ่าตัด 1-3 เดือนก็หยุดอาหารเสริม2อย่างนี้นะครับอันที่3คือดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันหนึ่งสัก2 ถึง 2 ลิตรครึ่งก็ได้นะครับทำไมน้ำมันถึงมีส่วนสำคัญเพราะข้างในสมองที่เราดูนะครับมันก็จะมีนะครับส่วนของเนื้อเยื่อส่วนของไขมันแล้วก็ส่วนของน้ำถึงฟองน้ำที่เราล้างจานเราบีบออกมาเนี่ยมีน้ำเต็มไปหมดเลยเหมือนกันครับถ้าเราบีบสมองเนี่ยก็น้ำเต็มไปหมดเหมือนกันถ้าเรามีน้ำไหลเวียนเข้าไปในร่างกายเพียงพอมันก็จะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีนะครับก็ทำให้ระบบน้ำข้างในสมองเนี่ยนะครับมันช่วยไหลเวียนนะครับเอาของเสียด้วยนะครับลองทำ3เทคนิคนี้จะช่วยให้เราเนี่ยยังความจำโลดแล่นนะครับแล้วก็สมองสดใสเนี่ยไปอีกนานแสนนานครับรักทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็แชร์ได้ให้กับคนที่เรารักสวัสดีครับ